วันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี ทรงมีพระราชศรัทธาทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้บำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร วัดสามพระยา เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร วันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลอากาศเอกสุบิน ชิวปรีชา กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ 904 เชิญภัตตาหารเพลพระราชทานมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดสามพระยาจำนวน 80 รูป